พร้อมแล้
โอ้เขา
ว
ต้องสกงสกายอะ โอ้ย
จะหลุดอีกไหมเนาะ
ลุยเลยค่ะ
หลุดก็นอนเลย
เออได้แล้ว
เชี่ย
มาแล้วจ้า
เอาเอาเล่นเกมก่อนเล่นก่อน
อ้าวกูเห็นใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย
อ้าวอ้าวชิบหาย
หายแล้วบอสหุ่นได้กาป่ะบอส
นี่ นี่ใครคะ
โอ้โหทำเลเกิดโคตรดีแม่งเกิดข้างตะขอ
นี่ใครคะ
ก็ถือว่า
ข้างตะขอเหรอดีเลย
อ้าว
ที่ระเบิดตูมชื่อ
เดี๋ยวอยู่ไหนวะ
เป้งปอง เป้งปอง ปิ้ง
อุ้ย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 ใครวิ่งมา
กูเองกูเองกู
ใครวิ่ง
ถอยถอย
เองกู
มาทางนี้
ถอย เฮ้ยได้ยินเสียงว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเด็ก
เอาหายแล้วหายแล้ว
โคตรกลัว
ปิ้งปอง ปิ้ง
เอา
ปอง
ไม่เลิกยังไม่เลิก
เขาเห็นนะ
ตอนนี้ให้สกิลเยอะนะบอสนะ
เขาเห็นนะเขาเห็นนะ
หายละ วิ่งไปวิ่งไปเนี่ยมามามาโอ้โหโอ้โหเหี้ย
วิ่งสิ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้โอ้ยเหี้ยค่ะ
วิ่งเลย
น้องไบร์ทน้องไบร์ทน้องไบร์ทรายงาน
ปิ้งปองปิ้งปอง
เฮ้ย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 ไอ้ชาใช่ใช่เฮ้ยวิ่งผิดทางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปนั้นนอกเอาไปนั้นนอก เฮ้ย เอาหน้าบอส จับกันมาตั้งนาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้จ้าเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ช่วยกูด้วย
เรียบร้อยค่ะ
แต่ละคน บอสจะไปไหน พึ่งบอสเฮ้ยจะตกแล้วเนี่ยจริงๆ
มาคุยกันไง
โอ้โห
บอสนี่ก็ นั่นไง
จุ๊บจ้อย
ไป ใคร
โอ้เห็นระเบิดเยอะแยะไปหมดเลยว่ะ
ชีวิต ยาก
ไปทางไหนก่อนดี วินวอล์กแล้ว
โอ้
อ้าวชิบหายแล้วไอ้เหี้ยแล้วเว้ย
ยมาแล้ว
อย่าทำอย่างนี้ไม่ดี
ช่วยกูด้วยกูจะโดนฆ่าแล้วค่ะ
อย่า เราคุยกันได้เราคุยกันได้
เฮ้ยจอดจอดจอด
ได้เออ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วตัวใครตัวมันแล้วเนี่ย
ลงมานอนค่ะ
ว้า
ไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวระเบิด
มาเซิน อ๋อรู้รู้รู้ทันรู้ทันไม่ได้ผล
ว่าจะคือ
ยังไงยังไง ยังไง
ไอ้บอสอ่อนให้เพื่อนเลยดิวะโอ้ ใจมากเข้าใจมากเอาแล้วเนี่ย
ไกลอยู่ ไกลอยู่ อย่าไปทางนั้น
นี่มันไกลเนี่ย
โอ้โหสามสี่คน
หลุดอีก
นี่มันไกล
สามสี่คนพระเจ้า
เฮ้ยอะไร อะไรอะไรอะไร ไปแล้วค่ะ ไปเร็วค่ะ โอ้โหตบกูอีกแล้ว
ไม่มีใครยุ่งกับน้องเบนเลย
รู้สึกวันนี้จะเล่นไก่เฮาสนุก
กูจะฟ้องปวีนามึงจะตีกู
ปีปวีนาเหรอ
จะ
<laughs> ไอทางนู้นก็ระเบิดจังเลย
เดียว
ไอ้เหี้ยเอ้ยช่วยเขานี่โคตรเสียเวลาเลย
<laughs> ดูไว้ดูไว้
นะ
พูดตรงเลย
เฮาเพื่อนมึงอ่ะ <laughs>
ไอ้เฮากูอยู่ไหนวะกูหามึงไม่เจอเนี่ย
อยู่บนหลังอยู่บนหลังของไอ้บอสเนี่ยแหละ
เออ
ทุกคนตอนนี้
ใกล้ไปไหนวะจะใกล้ไปไหนวะ
ปวด ปวดท้องกันหมดเลย
ไม่ต้องรักขนาดนั้นก็ได้มั้ง
ปิงปองปิงปอง ปิงปอง เอ๊ะ
เกมนี้แม่งโคตรเข้ากับเพลงเพลงหนึ่งเลยเหี้ย
ไอ้แบงค์ เพลงอะไรวะ
หาเครื่องปั่นไฟไม่ได้เลยอะ
หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที
แสดง
<laughs> ชิบหาย
ใช่เธอหรือนี่
<laughs>
ที่หนีตลอดมา
โอมอยู่ไหนโอม
อันนี้คือพวกพวกเรายังซ่อมไม่เสร็จสักเครื่องใช่ไหม
ไม่ใช่เครื่องอะไร
เออ
โคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ยซ่อมซ่อมอยู่แล้วแต่แม่งเดินมาแล้วกูก็ต้องย้ายเครื่องอะ
โอ้บอส
ทำไมไม่เห็นกูวะ
บอสระวังบอสระวัง
ในตู้ในตู้ไอ้บอสในตู้
<laughs>
ไอ้บอสในตู้ไอ้บอส
ตาย
ตู้สายอะบอสตู้สาย
ใช่เหรอ
เหี้ยแล้วเนี่ยโอ้ my god
เอาเดียวไปไหนเดียว
ตัดกูไปละ
หัวใจเต้นเหมือน
โอมอยู่ไหนวะโอม
เหมือนหัวใจจะวายอ่ะ
<laughs>
เหี้ยเต้นขนาดนี้มึงหยุดเต้นดีกว่า
ใกล้มากเลย
จริงผนังหน้าอกกูทะลุหมดแล้วเนี่ย เอาให้เหี้ยขอซ่อมให้ติดสักเครื่องหนึ่งอ่ะ
โอมอยู่ไม่ได้แล้วโอมเชื่อกูอย่าอยู่เลย ตรงนี้มันอยู่ไม่ได้ เพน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 
อ้าวโดนเลย
ไอ้เหี้ย เห็นเลย
สเต็ปดีสเต็ปดี
เห็นแล้วมันกำลังเดินมา
ไอ้เหี้ยโอมแม่งโคตรหา
ในตู้ในตู้ไอ้บอสในตู้ ไอ้บอสในตู้กูเห็นกูเห็น
อ้าว เอากูเห็นแล้ว
เดี๋ยวมันซ่อมเสร็จแล้วนี่หว่าบอสไอ้เดี๋ยวไปรีบไปรีบไปรีบไป
กูเห็นแล้วคนในตู้อ่ะเห็นแล้ว
คนในตู้
บอสในตู้เว้ยบอส
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยโอแม่งหามันมีการย้ายตู้
อะไรวะมีย้ายตู้ด้วย
<laughs> ย้ายซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเดียวมึงไปหาไอเดียวไหมโอม
มามาช่วยเพื่อนก่อนเร็ว
ชิบหาย
มาช่วยเพื่อนก่อน
โอ้เบนจะรอดไหมวะ
นอนอยู่ไหนวะ
คนนี่คือ
ไม่รอด
คนเปราะมากอ่ะโดนตบทีเดียวนอนนะเนี่ย
อ๋อเห็นแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปช่วยเองรอก่อนแป๊บนึง
นี่
ไปแล้ว
รอก่อนนี่คือรอซ่อมเสร็จเครื่องหนึ่งเหรอ
ขอโทษค่ะขอโทษ
อืม
ถ้าทางจะเป็นการเล่นที่ยาวนาน
คนละอารมณ์เลยนี่หว่า
เอ๊ะ
มันอ่ะ
ไอมา
เลือดเบนซ์แม่งจะครึ่งหลอดละ
ไอ้บอสมันวินวอล์กเปล่าระวังหน้า
ไปเร็ว
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เอาโอมึงออกมาจากตู้เหรอเนี่ยเอาไอติมมาแล้วระวัง
อ้าวไอสัตว์มันอยู่ข้างหลังกู
เอาชิบหายแล้ว
มาเร็วมาเร็วตามมาเร็วตามมาเร็วตามมาเร็ว
งานงอกละ
เทียบบอสแม่ง
ตาม
ว่าไงพวน
เฮ้ย เบนซ์ระวังเบนซ์นั่นไงล่ะ
จุกจุก
อ่า
มาเลยสายจุกอะ
มาเร็วมาเร็ว
หายละ ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน เฮ้ยเอ้ย ข้ามไปก่อนข้ามไปไปเฮ้ย
นะครับ
เพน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 เดี๋ยวเพนก่อนเพนก่อน เอาเชี่ย
ชิบหาย
ว่ายังไงครับ Plus is bad
โอ้คุณสรยุทธ์
ว่าต้องออกจากตู้แล้วแหละมึงอะ
โอ้ เนี่ยมีโอกาสหลุดนะเนี่ย
จัดรายการเรื่องเราเช้านี้
บอกเลย
เออกูลืมกูลืมดิ้นว่ะ
<laughs>
ลืมดิน
อ้าว
ลืมดิ้นด้วยนะ
หาย นี่เดี๋ยววะ
โอ้แม่งเดินแม่งเดินไกลกูเพิ่งนึกออก
คุณสรยุทธ์แม่งอีกแล้วว่ะ เนี่ยดูดูไว้นะเบนซ์เดียวคุณสรยุทธ์นี่แบบ เข้าห้องอัดตลอด
ของอัดสตูดิโอใช่ไหม
อัดเทปเลย
นี่มึงเข้าไปยืนเยี่ยวหรือทำอะไรนะ
สรยุทธ์มาช่วยเบนซ์ได้แล้วไอชิบหาย
เบนซ์อยู่ไหนวะ
แต่เบนซ์มันโอ้โห
อย่าเลยมันกำลังมาหา
เออว่ะมันต้องเลือกสักคนแล้วเว้ยก่อน
นี่กูโดนแขวนเป็นหมูเนี่ยมาช่วยกูก่อน
ไม่ใช่กูก็
ต้องเลือกสักคนเว้ย
ไม่ได้วะกูต้องไปหาไอ้เบนก่อนละกูทำพันธสัญญากับมันไว้
ชัวร์นะมึงชัวร์นะ
เฮ้ยมันมาอยู่อะมันมา
ตัว
เห็นไอ้บอส
อ้าว
ต้นล่องหน
หาย
จ๊ะเอ๋
โอ้กระเพกกันทุกคน
เฮ้ยเห็นนะ เฮ้ยดิ้นว่ะ
เฮ้ยเท่
เบนดิ้น
ไม่ธรรมดาว่ะโอ้ย
ถ้าแต่ ขายกัน
เบนไม่งดิ้นแรงชิบเป่งเลยเดินเซเลยเนี่ย
เดี๋ยวจัดไป ไฟฉายพลังพลังตากบ
ไฟฉายใช้ไม่เป็นวะ
มามา
มันใช้ยากอะไฟฉายอะมันต้องแบบ
ทำไมเบนดิ้น
ยาก
เล็งแม่นๆโอ้
แบบ เอ้ยหลุดอีก
เอ้า
ยไม่ธรรมดาว่ะ
เอาโอมไปไหน
โอ้แม่งทิ้งเลยอ่ะ ซ้อมต่อดี
มึงฮิวให้กันก่อนไหมล่ะถ้ามึงจะขนาดนี้แล้วก็
ทุกคนอยู่ไหน
โอ้ยห่างไกลบอกเลย
อ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจละ
ห่างไกลห่างไกล
ทำเพื่อประชาชนอยู่แป๊บนึง
ได้เลยได้เลย
เสร็จแล้ว หน้าไงเสร็จแล้วเสร็จเลยอ่ะ
พ่อหนุ่มข้างบน
เสร็จพอดีเลย
เสร็จเลยอ่ะอย่างเงี้ย
ว่าไงทุกคน
เฮ้ย
เสร็จเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้แดกนะครับ
อ้าวเหี้ยจะมา
ไม่ได้แดกไม่ได้แดก
สัตว์ ไม่ประกาศครับ
อดทนไว้
มาไฟฉายมา
โอเคเดียวนี้แทบเหมา
โอ้โหแล้วเสาโคตรไกล ว่าโอมีสิทธิ์หลุดก่อน
สรยุทธ์ไว้สรยุทธ์
มั้งนะ
พลังสรยุทธ์
<laughs> สรยุทธ์
เข้าห้องอัดไอ้ตัดจะเข้าห้องอัด
<laughs> มานี่มาห้องสดดีกว่าห้องสดดีกว่า
อาเข้าห้องอัดห้องอัดอยู่ไหนห้องอัด
ห้องสด เนี่ยห้องอัดห้องอัดสด
โอ้โห
ไลฟ์สด แถมให้
จบครับเลย
โอ้โหคุณสรยุทธ์ อ้าปากหวอเลย
ว่ายังไงทุกคน
มาแล้วครับ
ทนไว้
วู้ฮู
น้องไบค์ก็กำลังหากบ
้วู้ ตายซะ
ไปเดินตรงไปเออนั่นน่ะเจอเพื่อนน่ะน้องไบค์ไปหาเพื่อน
แป๊บนึงกำลังนั่งพี่วินไปอยู่แป๊บนึง
ดูเพื่อน เฮ้ยกูตอนนี้กูไม่รู้น้องไบค์คนไหนนะ น้องไบค์มีสอง
ไปแล้ว
กูเห็นนะไอ้บอส
นี่มาแล้วครับมาครับทีมงานเรา
เอ้า ไปปล่อยอ่ะ
อ้าวโอมตายแล้วเพนก่อนไหม
ไป
ทำไงดีคะ
ไอ้สรยุทธ์เขาประสบความสำเร็จละ
ประสบความสำเร็จเดี๋ยว
เอาว่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอานี่เนี่ยจะผ่านแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ เครื่องอ่ะเครื่องอ่ะ
ไอ้ไหน เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดินตรงมาดิเดี๋ยวมึงจะเจอเพื่อนเว้ย เออมึงเดินตรงมาก่อน ไหนวะเออนั่นน่ะนั่นน่ะใกล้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 เออมึงฮิวก่อนฮิวก่อน
ใช่ใช่
เฮ้ยเหี้ยกดผิด
เอาเฮ้ย จะเปิดไฟฉายทำไม
เอ้ากูนึกว่าเจอเครื่อง
แผลปริโจ๊ะ
ว่า โจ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 
โอ้โหนั่นไง
เฮ้ยเหี้ยละ
โอ้หัวใจเต้น
เฮ้ย
โอ้โห
แรง
หน้าแดงทุกท
เฮ้ยฆาตกรฆาตกร
ี
มาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
เดี๋ยว
หน้าแดงทุกที
หลุดแล้วเนี่ยบอสไม่เชื่อกูไม่เชื่อกูเพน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 ทีมงาน
ไปแล้ว
นั่นไงนั่นไงขวามือขวามือ โอ้ โอ้โห แม่งปิ๊งกันแน่นอนเนี่ยจังหวะเนี่ย
ขวามือนี่ขวามือใครขวามือเดียวเฮ้ยชิบหาย
ขวามือไอ้บอสเนี่ย
เดียว ขวามือไอเดียว
ขวามือไอ้บอสเนี่ยแหละ
เดียว ไอ้ยา ไอ้ยา
ว่ายังไง
ไอ้ยา เดี๋ยวลองเดียวเดียว เฮ้ยมันมันดัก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 
ข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลยเอื้อ
เออลง
ว่ายังไง
แบบ ลงไปเดียวแม่งแบบอย่างระทึกไปดูลงไปเบนนี่แบบ ชีวิตสงบกำลังแบบเออ
เป็นนี่แบบ เออเข้าสู่ธรรมชาติ
เบนซ์เขาเล่นแบบเงียบ
ไม่คือไม่ได้เงียบเว้ยเป็นหลงทาง
เบนซ์ลงทาง
หาไม่
ไม่เจอ
เออหาไม่เจอ
ทางจริงเนี่ย
เปิด Google Map ดีกว่าจริง
มา มา มาช่วยเพื่อนดีกว่า
เอา เดี๋ยวโดนแขวนแล้วนะ
อ๋อแล้วจริงๆเบนเขาเดินจับโปเกมอนเลย
ไม่ต้องไปช่วยใช่ไหม
ก็
ไปหาไปเปิดเครื่องก็ได้
ก็เหลือ
มาเร็วไปเปิด
เหลืออีกเครื่อง
มันไม่น่า
เครื่อง
เดียวอ่ะ
ใช่นะเป็น
เร็วเบนซ์
นะ
หาไม่เจอ
ไม่มี ตรงไปก่อนตรงไปก่อน
จะพังแล้วปุ่มอ่ะ
พังดิตะคริวขึ้นแล้วเนี่ย
เอองาม
ใช่เหรอ
เนี่ยเบนซ์เห็นเราวะล่ะถ้าเบนซ์เห็นเราก็คือเห็นท่อเลย
เฮ้ย
นี่ไงได้ยินเสียงฆาตกรแล้ว
มามาเนี่ยทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นก็ได้มา
เออ แล้วไงอ่ะ
นั่นแหละ
เนี่ยก็จะลงไป
ตึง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 
ดูแต้มสายสงบดิ
แต้มโคตร
แต้มสายสงบแม่งแบบโบนัสอย่างเยอะอะ
สายสงบ
แต่สงบ
โอ้โห
เหมือนกูเนี่ยมาถึงวิ่งวิ่งจุก
เก้าพัน
ตายเร็ว
หมื่นสี่
เป็นสรยุทธ์ไง